วยได้ไหม เจอรองเท้ายัง อยู่ตรงไหนคะ ฮะ อยู่ตรงไหน อร่อยไหม กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม ยังซดน้ำดิ หึ รสอะไรอ่ะ เผ็ดไหม เผ็ดไหม กินอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเลย ใครทาเล็บให้คะ ใครทาเล็บให้ หึ ไม่แบ่งเลยเหรอ น่าป้าหิวมากเลย นี่ป้ายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย เนี่ยป้าหิวมากเลย ไม่แบ่งป้ากินสักคำเลยเหรอ โอ๊ย